สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านบ้านปัญญาวงเวียนพระรามห้าราชพฤกษ์นะคะ วันนี้น้องเสื้อแดงนะคะ พามาดูตู้โชว์แบบโบราณนะคะ ตู้โชว์ที่เห็นอยู่นี้เป็นเพียงส่วนเล็กน้อยนะคะ ซึ่งที่ร้านเนี่ยจะมีเยอะมากเลย เดี๋ยวอธิบายในส่วนที่เราเอามาวันนี้กันก่อนนะคะ เพิ่งขนมาจากโรงงาน อันนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นลักษณะตู้โชว์แบบลายป้องอ้อยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ลายป้องอ้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็เอ่อมันจะมีอันนึงเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นเม็ดมะยม โบราณนี่เขาก็ เข้าใจสรรหามานะคะ นี่นะคะลายไม้สักเราให้ดูกันแบบใกล้ๆอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นลักษณะฉลุลาย ซึ่งตู้อันนี้คือเป็นไม้สักทองที่มีมีความหนา ความหนามากนะคะ เพราะฉะนั้นก็น้ำหนักจะค่อยเยอะ อันนี้คือสีจริงนะคะ เนื่องจากว่าเวลาเราถ่ายภาพเนี่ย บางทีถ้าเราเอาไปใกล้เกินไปสีมันก็จะจืดๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาไกลๆก่อนนะคะ สำหรับตู้ตัวนี้นะคะ จะเป็นตู้โชว์แบบมีสองลิ้นชักด้านล่างนะคะ แล้วก็สองบานเปิด ความสูงของตู้หลังนี้นะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็เอ่อ ความลึกตรงนี้ก็ประมาณสี่สิบห้าเซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวให้น้องเปิดให้ดูข้างในนะคะ ข้างใน น้องเปิดกุญแจให้พี่ทีค่ะ ตู้โชว์เนี่ยคือเวลาเราเลือกของเลือกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยต้องเลือกให้เป็นนะ เพราะว่าอย่างอันเนี้ย เอ่อจะแข็งแรงมาก เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นโครงด้านหน้า ซึ่งเอาไว้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรคือยึดยึดเพื่อความแข็งแรงรับน้ำหนักได้เยอะนะคะ แล้วอย่างหนึ่งคือ ชั้นตรงนี้มีความหนาเท่ากับเท่านี้เลยนะคะ อันอันนี้ พอดีไม่ได้เอาตลับเมตรมาแต่ว่าให้ดูความหนาคือเป็นเท่านี้เลย จะมีตู้บางประเภทที่ตรงนี้จะเป็นลักษณะของการตีไม้หลอก ตีไม้หลอก ซึ่งเดี๋ยวถ้ามาที่ร้านเนี่ยก็มาถามได้ว่าตีไม้หลอกเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ นี่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตู้ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปใส่เอ่อประเภทเอ่อเอ่อของโชว์ที่เป็นประเภทเซรามิกหรือว่าชาม เอ่ออะไรที่แบบว่าชามสมัยนี้มันจะเป็นชามกระเบื้องที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะ อันเนี้ยดีเหมาะมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้มันจะมีโครงโครงตรงนี้ แล้วก็ตรงข้างล่างนี้ก็มีนะคะ ส่วนบนหลังตู้นะก็เก็บของที่มีน้ำหนักได้แบบ ยี่สิบโลสามสิบโลจัดไปเลยนะคะ เนื่องจากว่าไอ้ตัวตรงกลางเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวช่วยรับน้ำหนักได้ดีมากเลย นี่เป็นไม้สักแท้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของลิ้นชักก็อันนี้ไม้ไม้หนามากเลยนะคะ ยังไงก็มาดูของจริงนะคะ พอดีวันนี้เราขนของมาจากโรงงานแล้วก็ อยากให้มาดูค่ะ อ่าเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะคะ ไปดูตัวต่อไป จริงๆเนี่ยเราจะเราจะอธิบายกันทีละชิ้นทีละชิ้นแต่แต่วันนี้มันมันเยอะนะคะ ก็เลยมาทีเดียวสามชิ้นเลยสำหรับตู้ตัวนี้นะคะ เป็นตู้ที่มีลักษณะเตี้ยลงมาหน่อยสูงเก้าสิบเซนนะคะ แล้วก็ความลึกเนี่ยตรงนี้อยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรแล้วก็เอ่อที่เมื่อกี้ติดไว้เนี่ยที่เขาเรียกว่าเอ่อลายมะยมมะยมก็คือตรงนี้นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ยไม่ใช่ค่ะผิดมะยมคือตรงนี้ค่ะ นี่นะคะเป็นเป็นเป็นลายมะยม โบราณเขาจะมีชื่อเรียกอะไรกิ๊บเก๋แบบน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นฉลุลายสำหรับร้านบ้านปัญญาเนี่ยเราไม่หวงเอ่อแลกเกอร์เลยนะคะ เราจัดเต็มคือแบบว่าไม่ต้องกลัวว่าเสี้ยนมันจะแทงมือเลยนะคะเนี่ยตรงเนี้ย สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็อันนี้มันจะมีลักษณะ เอ่อมีมีโครงด้านหน้าเหมือนกับตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ออกเอากล้องออกนี้ให้ดูชัดๆ ส่วนอีกตัวนึงก็เป็นตัวทางซ้ายสุดก็คล้ายๆกับตัวนี้นะคะ เพียงแต่ว่าจะเตี้ยลงมาหน่อยคือเก้าสิบเอ่อร้อยเอ่อร้อยแปดสิบเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ไม่มีลิ้นชักตรงด้านล่าง ถ้าท่านใดต้องการแบบ เอ่อตู้ที่มันแบบเรียบๆไม่เอาลายไม่เอาแบบไม่ไม่เอาแบบฉลุลายตรงเนี้ย คือบอกมาเลยนะคะว่าเนี่ยอันเนี้ยไม่เอานะอยากได้แบบเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเราได้นะคะ หรือว่าถ้าบางท่านเนี่ยก็จะมีไอเดียอย่างหนึ่งคือ ประมาณว่าตรงเนี้ยฉันไม่เอาไม้ฉันจะเปลี่ยนเป็นกระจกอย่างนั้นก็ได้นะคะ เพื่อที่จะอะไรเพื่อบางทีแบบติดไฟ แอล อี ดี เพื่อส่องสว่างแล้วมันก็แสงมันจะลงมานี่เลยนะคะสำหรับใส่เอ่อเอ่อเครื่อง เขาเรียกว่าอะไรวัตถุมงคล หรือว่ารูปพระ ที่สวยๆงั้นรับรอง จะสวยมากกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวเลยนะคะสำหรับร้านบ้านปัญญานี่เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงถึงหกโมงเย็นนะคะแปดโมงถึงหกโมงเย็นทุกวันเลยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ไม่มีวันหยุดเลยนะคะ แล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง แปด เจ็ด หก หนึ่ง เก้า นะคะ แล้วก็ช่วงนี้หน้าฝนไม่ต้องกลัวนะคะ คือถ้าหน้าฝนเนี่ยเข้ามาจอดตรงด้านข้างร้านนี่ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือเอ่อลูกค้าเนี่ยจะได้ไม่เปียกฝนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณน้องเสื้อแดงมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ